มา มาหาบ็อกซี่โคล่ากันต่อ ที่บ็อกซี่โคล่าอันนั้น มันเป็นแค่ที่เดียว แต่มันมีอีก แต่มันมีที่อีกเยอะเลยที่มันที่มันกระจายไปทั่ว มา มาดูกัน
มีแบบชวนคำนับด้วย
ที่แรกที่เราถ่ายไปแล้วมันก็คือที่ที่
บริการพายเรือฟรีด้วย
ที่ตรงห้องครัว โอเค
แต่เขาบอกว่า ให้เราอยู่ข้างล่างนะ
อ่ะ
ให้เดินไป
อู้
เดินไปก็ได้แต่เดินไม่ได้แต่ว่าต้อง เราต้องถึงข้างในได้เลยนะครับไปเราก็กลับมาเราก็กลับมาข้างนอก
แป๊บ เนี่ย มันจะมีอีกที่หนึ่งมันก็คือที่นี้
เราก็เดิน เป็น
เดี๋ยวจะพาไปดู
ทุกคนจะมาดู
อย่างแรกเดี๋ยวหนีไอ้นี่ก่อน
วิวที่ หาด
อันตราย
สมอ สมอไม่ใช่สมอ
อันตรายสุดขีดเลย
สมออะไรข้างหลัง
นี่ มันคือที่นี้
อันนี้คือบริเวณที่มีหาดข้างหลังนะ
มันเออ
ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขา
ไอ้นี่
เราจะเดินไปได้แต่ว่ามันก็ต้องเดินไปตอนตั้งแต่เช้าตรู่นะเดี๋ยวเรา
ตบบินเลย นี่
ลองคิดอีกทีนึงว่า
ที่แรกมันคือตรงนี้
จริงๆมันก็เหมือน
ที่เราถ่ายไปแล้ว
ตรงหาดสมอที่เราไปมานะ
แล้วที่ที่สองมันคือตรงนี้
เดี๋ยวทุกคนก็ เดี๋ยวหาภาพมาอินเสิร์ตให้ตึ๊ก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 
เปิด
ประมาณนี้นะเพราะว่า ถ้าสมมติเราเดินไปไม่ได้เราก็ต้องจ้างเรือที่
ที่ที่สองมันคือตรงนี้
ที่เขาพายไปให้ครับซึ่งก็เขาพายไปก็ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะ
เห็นไหม เห็นไหม แต่ละ มันจะมีที่นี้สองที่นี้
ตรงนี้ พายไป
ที่นี้
ก็ไม่ไกลมากนะไปถึงตรงนี้
สองที่นี้
สามร้อยถึงสี่ร้อย
นี่นี่นี่กดได้
ถ้าใครอยากพาย
แล้วที่ที่สามมันอุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
จ้างจ้างเขาพายไปให้ได้ คือ ประมาณนี้แล้วก็ ประมาณนี้แหละ จ้างเขา
แล้วที่ที่สามมันคือที่นี้ มันคือที่นี้เดี๋ยวพาไปดู
ก่อนที่เราจะไปที่พักนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระ
เออมาเกิดตรงนี้อยู่พอดี
แล้วก็ไป
มันมันคือที่อยู่ของบ็อกซี่โคล่า
ทำบุญด้านบนก่อนนะอันนี้คือทางไป
อยู่ไหน
หาดตาแหวน
โอ้ยแหลก
นี่เลยอันนี้คือมุมนี้
ยิ่งถ่ายเยอะนี่ไงเห็นไหม
เราขึ้นไป ทำบุญเรียบร้อยแล้วก็จะย้อนกลับมา
เดี๋ยววิ่งหนีก่อนวิ่งหนี
ที่พักเรานะ
บางคนอาจจะไม่เห็น นี่ นั่นก็คือที่นี้ แล้วที่ที่สี่มันคือที่นี้ เดี๋ยวพาไปแป๊บนึง ที่ที่สี่มันคือตรงนี้ นี่ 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 กดได้ กดได้ โอเค แล้วที่ที่ห้ามันเป็นที่ที่หายากที่สุด และผมก็เคยเข้าไปแล้ว มันก็คือ จุด safe มันก็คือ safe zone ลับนั่นเอง มันจะอยู่ที่ safe zone ลับเหมือนกัน นี่ safe zone ลับ นี่ safe zone ลับนั่นนะ <coughs> แต่ว่า สิ่งที่เราห้ามทำกับบ็อกซี่โคล่านั่นก็คือ ห้ามกินเยอะ ไม่งั้นเราจะตาย ดูนะ ดูนะ เนี่ย ขวดแรก ขวดที่สอง ถ้าเรากินมากเกินไปเราจะตาย ดูนะ บอกแล้ว
โอ้ ประมาณนี้
บ๊ายบาย